เป็นเรื่องที่ เราใช้ตรงนี้เพื่อนั้นก็จะเกิดความแออัด ครับส่งเสริมให้ทำพื้นที่ ที่มีใช้พื้นที่อยู่แปดแสนกว่าไร่ รัฐบาลได้กำหนดไว้นั้น เขตพื้นที่เขตพื้นที่แปดสามสามนี้ก็สามารถที่จะได้รับสิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษที่
ใจอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมประชุมในวันนี้ตามที่ได้ให้ จัดการศึกษาแบบบูรณาการที่จะเกิดขึ้นในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากในวันนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมในการที่จะ พัฒนาความก้าวหน้าให้เกิดขึ้นในโอกาสต่อๆไปนะครับ มั่นใจรอบคอบดีนะครับว่า พื้นที่นี้ นะครับ ก็คือพื้นที่จังหวัดตาก โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณชายแดนสามอำเภอนะครับ อำเภอแม่หนึ่งในสิบ รอบบ้านรอบประเทศของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญอย่าง
ที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้กรุณาเดินทางมาปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดตากฝั่งตะวันออกของจังหวัดนะครับจะเป็นจุดตัด นะครับของโครงข่ายการคมนาคมนะครับ
งานมหกรรมแต่งเติมกลีบดอกไม้ที่หายไปนะคะ ซึ่งเป็นการจัดนิทรรศการแสดงผลงานของโรงเรียนต่างๆในจังหวัดตากนะคะ ซึ่งจะ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในส่วนของการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตากได้ได้นำเสนอได้ใช้ทอผ้านะคะที่ผ้า ใช้ได้หลากหลายสี ซึ่งแสดงถึงความแตกต่างคือการประชาสัมพันธ์บูรณาการนอกเหนือจากในมัธยมศึกษาเขตสามสิบแปดนะคะท่านผู้อำนวยการ
ตามที่กสทชนะครับได้ปรับเปลี่ยนระบบสัญญาณดิจิตอลครับจากระบบอนาล็อกมาเป็นระบบใหม่ที่ซึ่งเรียกว่าระบบดิจิตอลนั่นเองครับ ตอนนี้ที่ไม่สามารถ
มาถ่ายทอดวิถีวัฒนธรรมความ
ประเทศไทย เรามีบรรพบุรุษที่เสียสละดูแล
โชคดีเพราะว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน เขาว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม วันหนึ่งแล้วค่อยมาห่ออีกที งอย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  ทำยังไง เอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะเรียนมากไปกลัวมันไม่ดี อย่าลืมจะจะฟังรีบเข้ามา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบให้รอ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ รัก ยอมจำนนใจ บอกว่ารักฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรใจเธอไม่อาจมี เธอรักฉันมีไว้ก่อนละดี เบอร์โทรอื่นเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังลองเพียงเบอร์ไหนก็เอาแต่เอาใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร รักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติดไล่เข้ามานี่ติดเข้ามาสิถ้าจะริรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระทอดงาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิ มาก็น่าลุงหุ่นมันเจ๋งแจ๋วเชียงนางแมวง่วงนอนในกุฏิให้ก็เผลอแฟนขุดมาคราวนี้ทางตะว่าสองว่าทอยังหาวสันแต่ไม่เป็นชายทางละอายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 มาสิ เพราะว่าเคยอกหักจากกันรักคนมีแฟนอ้อมแขนมีคนรักเขาไปบาย ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้านกรรมกระทำให้นอนช้ำใจ โดนผู้หญิงและผู้ยำใจต้องหาคนมาดามรอยช้ำที่ถูกทำไว้ เพราะว่าเคยอกหักจากกันรักคนมีแฟน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ต้องเข้าใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
ผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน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 สิเอา ปักพวกเขาสู่ยายยาวอาดลาดคือซีดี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 ขนาดหุ่นเราจะให้ผู้สาวสิไปนำฮะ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 พวกใครก็ง่วงเงาเงาขออย่ามอมเหล้าขาวแล้วเอาผัวไปเทิน ตั้ง